สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง I am Sae นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตัด มะละกอลงดินนะครับ ซึ่งที่คลิปที่แล้วที่เราทำการตอนหรือว่าล่อรากมะละกอไว้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ตัดลงกันยังไงนะครับ ปลูกกันยังไงนะครับ ไปชมกันเลย let's go ครับ รากมาเต็มเลยหนึ่งเดือนครับ ฝั่งนี้ยัง ดูรากมาเต็มเลย รากแน่นๆ ต้นนี้ รากก็มานะครับ เพียบเลยครับเอ็นแล้วจะหัก โอ้ดู ส่วนต้นนี้ยังไม่เห็นรากนะครับ แต่ลูกใหญ่มาก เขาน่าจะเอา สารอาหารไป เลี้ยงลูก ไม่เห็นมีนะครับ ไม่มีเราก็ทิ้งไว้ก่อน ยังไม่มีนะครับ วันนี้เราจะตัดสองต้นนี้ ก่อนที่เราจะตัดเราก็ต้องตัดใบออกก่อนนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ผมมัดเชือกไว้ นี่ครับระยะเวลาหนึ่งเดือนที่เราตอนกิ่ง หรือตอนมะละกอครับ แต่ละต้นก็ออกรากไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะครับ ตอนอยู่สามต้นได้มาสองต้นครับหนึ่งเดือน แต่ต้นนี้รากมาเยอะมากครับ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันรากโตด้วยครับแข็งแรงด้วย นะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปปลูกลงดิน ซึ่งผมได้เตรียม ขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ตัวนี้รากไม่มาครับผม สงสัยเขา เอาสารอาหารไปเลี้ยง ลูกเขาเพราะลูกเขาโตนะครับ เดี๋ยววันนี้คงจะ เด็ดลูกเขาออกสองลูกครับเพื่อจะให้เขามา เร่งรากนะครับ ผมจะเอาขี้วัว ผสม กาบมะพร้าว นะครับ นี่ครับ ต้นนี้รากเยอะ เยอะพอสมควร นี่ครับ รากเพียบเลย อ่ะ ปลูกกันเลย เสียเวลา เสร็จแล้วต้นนี้ เสร็จมาแล้วครับ สองต้น เช้านี้ปลูกมะละกอนี่ครับที่สวน ที่เราได้ทำการตอนหรือว่าล่อรากนะครับ นี่ครับ เตี้ยเลย จากสูงๆมากลายเป็นเตี้ยเลยครับ นี่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวการเกษตรนะครับ ที่ใครที่กำลังหัดทำนะครับ ก็ลองทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ